สวัสดีผู้ชม ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำ บอทแนะนำตัวนะครับ ก็คือวิธีการทำบอทแนะนำตัวนะครับ ทำไว้เพื่อให้คนที่เข้ามาใหม่แนะนำตัวนะครับ แล้วก็เปิดเห็นช่องทั้งหมดใน Discord ของเรานะครับ ก็คือ เราได้ทำการสร้างห้อง พิมพ์ขีด ind ไว้ แล้วก็ผ่านการทดสอบไว้นะครับ สองห้องนี้ เพื่อเตรียมให้บอท แนะนำตัวเสร็จแล้วก็ทำบัตรให้เราประมาณนี้ ส่วนถ้า ห้องไหนที่แบบไม่มีการแนะนำตัวนะครับ ก็ไม่สามารถเห็นได้ประมาณนี้ เริ่มแรกนะครับก็คือการสร้างบทบาท จะเป็นบทบาท Member นะครับ Member ก็คือ เหมือนสมาชิกครับ ไม่ต้องปรับอะไรเลย ก็อนุญาตไปปกติ อันไหนไม่โอเคก็ปรับออก แต่ห้ามไป ใส่ว่าผู้ดูแลเด็ดขาด เพราะว่าผู้ดูแลมันสามารถเปลี่ยนชื่อได้ แล้วก็ สามารถลบ Channel ของคุณได้ ลบช่องของคุณได้ ประมาณนั้นครับ บอทที่แนะนำสำหรับผมนะครับ ก็คือบอทไอรินะครับ หลังจากที่คุณเพิ่มมาปุ๊บนะครับ คุณกด ตั้งค่าบอทนะครับ คุณเพิ่มมาแล้วใช่ไหมคุณก็กดตั้งค่าบอท แผงควบคุม แล้วก็แนะนำตัว คนที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ มันจะเขียนว่าปิดใช้งาน ส่วนอันนี้ ลบข้อความคำสั่งของท่าน หลังทำรายการอ่ะสมมติว่าผมเข้ามาใหม่ ผมขีด ind ไปปุ๊บ ถ้าคุณกดปิด ขีด ind นั้นมันก็จะอยู่อย่างนั้นเลย แต่ถ้าคุณกดเปิดปุ๊บ ขีด ind มันก็จะหายทันทีหลังคุณแนะนำตัว ประมาณนี้อ่ะผมลองเปิดนะครับ ส่วนในที่นี้ห้องที่ผมบอกให้คุณสร้างก็คือห้องขีด ind เพราะว่าเราจะใช้เอาไว้แนะนำตัวห้องนี้ บทบาทที่จะได้อ่ะตอนแรกคนจะไม่มีก็เป็น member นะครับ ส่งผ่านการตรวจสอบไปห้องไหน ก็ผมก็สร้างห้องไว้เรียบร้อย ผ่านการตรวจสอบนะครับ คนที่เข้ามาใหม่จะไม่ค่อยมีนะครับ ก็คือมันมีประมาณนี้ ไม่มีไม่มีคำสั่งไม่มีโค้ดอะไรเลย แล้วก็ใส่ตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ ชื่ออะไร อันนี้เพศ อันนี้ อายุ แล้วกดออโต้มันจะขึ้นมาให้ละ เพียงเท่านี้เราก็กดบันทึก เป็นเท่านี้เราก็ทำได้แล้ว กดบันทึกเสร็จปุ๊บ เราก็มาลองกันว่า มันใช้การได้หรือไม่ โดยการ อันนี้ผมได้พิมพ์มาแล้วนะครับ ข้างต้น ก็ไป B เพศชาย ยี่สิบ อ่ะแนะนำตัวเสร็จแล้วมันก็จะมาเด้งห้องนี้ปุ๊บ ส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวสักพักมันก็จะหายไปเองนะครับเมื่อกี้เพราะเรากดเปิดไปนะครับ ประมาณนี้การรีเซ็ตบอทแนะนำตัวนะครับง่ายๆ ถ้า ข้อดีของการทำบอทแนะนำตัวนะครับ ก็คือคนเข้ามาใหม่มัน มันไม่สามารถเห็นห้องส่วนตัวได้ต่างๆเพราะว่าคุณยังไม่แนะนำตัว แต่คือข้อเสียครับมันมีหลายๆอย่างเหมือนกัน ก็คือคนที่เข้ามาใหม่ๆแล้วแบบ ไม่เข้ามาแนะนำตัวเงี้ยหรือว่าแนะนำตัวไม่เป็นก็คือข้อเสียของมันนี่เอง ประมาณนี้ ส่วนข้อดีก็คือแนะนำตัวเปิดห้อง หรือว่าคุณจะทำอีกแบบก็ได้ก็คือทำบอทเอ้ยไม่ต้องทำบอทแต่ว่าเปิดห้องให้เลยให้เข้ามาได้เลย มันมีข้อดีเหมือนกันก็คือมันสะดวกมันง่ายแต่ข้อเสียก็คือ มันไม่สามารถ ให้คนเข้ามาปุ๊บแล้ว พูดจาอะไรได้เพราะว่ามันไม่ผ่านการแนะนำตัวอะไรเลยเราไม่รู้ประวัติเขาว่าเขาเข้ามาตอนไหนเรารู้แค่ welcome เข้ามาปุ๊บเขาเข้ามาเขาก็เงียบประมาณนั้น มันก็ทำได้อีกแบบเช่นกันแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะครับคือทำบอทแนะนำตัวเอาไว้ให้เขาแบบ มีส่วนร่วมกับเรานิดนึง หรือผ่านการผ่านการตรวจสอบเราจะได้แบบเปิดห้องให้เขาได้เลยประมาณนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามติดตามชมนะครับขอบคุณมากนะครับ